สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้พามาเลาะนำฮั้วนำสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ย สวนมันแก้วครับ เพิ่นปลูกข้าวโพดแซมมานำนะครับเนี่ย เพราะว่าสุดยอดนะครับ รดน้ำเทื่อเดียวได้สองอย่างเลยครับเนี่ย <laughs> ได้ทั้งมันแก้วได้ทั้งข้าวโพดนะครับเนาะ เนี่ย โอ้ ดีเลยครับเนี่ย เนี่ย รดน้ำเทื่อเดียวได้สองอย่างเลยครับเนี่ย เนี่ย เพิ่นสิมีทั้งสวนมันแก้ว แล้วก็สวนฟักทองก็มีนะครับเด้อ สวนฟักทองก็มี สวนผักบุ้งก็มี โอ้ สวนถั่วดินเพิ่นก็ยังมีนะครับเนี่ย นี่สวนถั่วดินนั่นแหละครับเนาะ ก็ย่างข้ามพาไปเบิ่งก็บ่สะดวกครับ นี่ สวนถั่วดิน เพิ่นปลูกฟักทองแซมไปนำครับ นะ เนี่ย ฟักทองครับ นี่คือสวนถั่วดินเพิ่นกำลังงามครับ โอ้ย เกษตรผสมผสานครับ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างครับ ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ เพิ่นก็ปลูก 5-6 ไร่เพิ่นนะครับ ม่วนนี้ม่วนเพิ่นเสริมมาอีกครับ ปลูกเสริมอีก คือมีทั้งถั่วดิน มีทั้งมันแก้ว มีทั้งผักบุ้ง โอ้ ผักกาดจ้อนก็มี <laughs> แต่ลุงใหญ่กับทั้งพุ้นครับ ลุงใหญ่บ่ได้พาไปเบิ่งนะครับเนาะ เว้าสู่ฟังเอา โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย ลาวขยันปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ เนี่ย ฮอดยามนั้นเพิ่นก็ ม่วนเป็นถั่วดินเป็นนี่ เพิ่นก็ขายตามบ้านครับ โอ้ย ขายดีแฮงนะครับพี่น้อง เป็นพวกมันแก้วมันนี่เนาะครับเนาะ ม่วนที่ว่าเพิ่นปลูกบ่หลายปานใด เพิ่นคือเพิ่นสิขายเอง ม่วนปลูกหลายๆ คือพ่อค้ามารับเนาะครับเนาะ